วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องโรคที่มากับปรากฏการณ์เอลนีโญ นะครับ ขณะนี้ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังดำเนิน เข้ามาเรื่อยๆนะครับคืบคลานเข้ามาทำให้บริเวณแปซิฟิกโดยเฉพาะชายฝั่ง ตั้งแต่ อเมริกาใต้จนถึงออสเตรเลียอินเดียและ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ โลกร้อนขึ้นแห้งแล้งมากขึ้น ฝนตกน้อยลง ทำให้โรคเขตร้อนระบาดมากขึ้น ตั้งแต่แถวเปรู ชิลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรพวกนี้ โรคเขตร้อนที่เพิ่มมากขึ้น ได้แก่ ที่สำคัญที่สุดก็คือไข้เลือดออก นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไข้ชิคุนกุนยาอีกอันหนึ่งไข้ซิก้าอะไรพวกนี้มาจากยุงลายทั้งนั้นนะ ยุงลายเป็นพาหะ เป็นเหตุให้เสียชีวิตมากขึ้นโดยเฉพาะไข้เลือดออกนะครับ นำเชื้อมาสู่คน แล้วก็เกิดไข้เลือดออก สาเหตุก็อาจจะถ้าไข้มีความรุนแรงก็ทำให้ช็อก มีเลือดออก โดยเฉพาะทางเดินอาหารอะไรพวกนี้ ทำให้เสียชีวิตได้ช็อกไตวายเฉียบพลันอะไรพวกนี้ นะครับ อีกโรคคือไข้ชิคุนกุนยาพวกนี้ทำให้มีไข้ อาจจะมีผื่นขึ้นแล้วก็มีปวดตามข้ออะไรพวกนี้ได้อาการก็คล้ายๆไข้เลือดออกไข้สูง แต่ว่าหลังจากไข้ลงแล้วอาจจะมีปวดข้ออยู่นับเป็นเดือนเลย หรือว่าเป็นปีก็ได้ นะครับ อีกโรคก็คือไข้ ซิก้าพวกนี้ ถ้าติดเชื้อโดยเฉพาะในผู้หญิงตั้งครรภ์อะไรพวกนี้ ก็ทำให้ สมองของเด็กออกมาผิดปกติได้ นะครับ ดังนั้นถ้าอุบัติการเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาสาธารณสุขอย่างแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ระมัดระวังไว้ นะครับ พวก ที่กักเก็บน้ำอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ แหล่งน้ำพวกยางรถยนต์หรือว่าพวก บ่อน้ำอะไรพวกนี้ต้องระวัง หรือว่าสระน้ำเล็กๆอะไรพวกนี้ก็จะมียุง ไปเพาะเชื้อ นะครับ ทำให้ เกิด ยุงลายเพิ่มจำนวนมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ระมัดระวังเรื่องยุงเป็นหลัก นะครับ เนื่องจากว่าโลกร้อนขึ้นมาก ดังนั้นแนวการระบาดของโรคดังกล่าวก็จะ อาจจะไปถึงเขตอบอุ่นเลยก็ได้ในอนาคตข้างหน้า นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ